บัตรคนจนรีบเช็คสิทธิ์ด่วน เข้า 3 เกณฑ์ รับเงิน 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการมอบเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท ในช่วงการระบาดของโควิด -19 เช็คสิทธิ์ผู้ได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้น จะประกอบด้วยเงื่อนไข 3 ข้อนะคะ นั่นก็คือ 1. แรงงานชั่วคราวลูกจ้าง อาชีพอิสระ 2. ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม คือไม่ได้รับการดูแล หรือเยียวยาจากระบบประกันสังคม ส่วนผู้ประกันตนในมาตรา 39 และ 40 มีสิทธิ์ลงทะเบียน 3. เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ส่วนคุณสมบัติการลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ก็มีดังนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นอาชีพราชการนะคะ กลุ่มอาชีพที่สามารถสมัครลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทนั้น ก็จะมีดังนี้นะคะ 1. เป็นลูกจ้างสถานประกอบการที่ถูกให้ออกจากสถานการณ์โควิด 2. อาชีพในธุรกิจที่ถูกคำสั่งตามกฎหมายให้ปิด เช่น ลูกจ้างผับ บาร์ ร้านทำผม ร้านนวด สปา ลูกจ้างโรงแรม หรือธุรกิจท่องเที่ยว 3. วินจักรยานยนต์ คนขับแท็กซี่ พนักงานห้าง พนักงานสวนสนุก สนามกอล์ฟ ลูกจ้างคลินิกความงาม ลูกจ้างพนักงานอาบอบนวด 4. ค้าขายตลาดนัด เฉพาะที่ไม่สามารถขายได้ในช่วงเวลาการระบาด 5. เจ้าหน้าที่ฟิตเนส 6. รายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษี รายได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาท 7. ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 8. เป็นผู้เอาประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 อาทิเช่น อาชีพอิสระ ส่งประกันสังคมเอง กลุ่มอาชีพที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทได้เลยค่ะ